สวัสดีครับ ตอนนี้ก็หิว ตอนนี้หิวข้าวมากเลย บอกตรง หิวโซเลยอะ เดินไกลมาก ก็มาเจอร้านข้างหัวลำโพง เป็นร้าน มันจะเป็น ลุงเขาผัดไง ลองดู เป็นร้าน ร้านแบบบ้านๆอ่ะ เออ แต่ดูค่ะ ดูให้ กะเพราปลาหมึก จุกเลยแล้วเนี่ย น่าจะจุกอะ หิว กินก่อน ครับ โอเค ก็ ก็ต้องกลับบ้านเลย รถ อ่า รถสองทุ่มถึงบ้านตีหนึ่ง เป็นรถเร็วนะครับ เป็นรถเร็ว ถึงบ้านตีหนึ่ง เดี๋ยวลองกินดูว่า จะอร่อยแค่ไหน ข้าวโคตรเยอะ อืม ก็พอกินได้อยู่ เพราะในตัว ตัวในหัวลำโพงอ่ะ ไม่ค่อยมีข้าวขายแล้ว เพราะว่าเขาจะ เขาย้ายของไปบางส่วนแล้วที่ว่า ตอนแรกก็จะมีข่าวไอ้ปิด ปิดหัวลำโพงใช่ไหมล่ะ แล้วก็ย้ายของไปอยู่ที่บางซื่อกันเยอะ ร้านอาหารมันก็ไม่ค่อยมี มีนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าจำนวนรถ ขบวนรถเนี่ยวิ่งน้อยลง เขาย้ายไปอยู่นู่นหมดเลย อร่อยครับ สองทุ่มอ่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย นั่งเล่นนอนเล่นอยู่แถวนี้เนี่ย จุก โอเคอยู่ ตักเข้าไปปลา กลับไปอยู่บ้านเตรียมตัว ขนของขึ้นมาสนามบิน โอเค เดี๋ยวผมจะไปดู จากกินข้าวเสร็จผมจะพาไป ดู หน้าหัวลำโพงบรรยากาศเก่าๆแล้วก็ รถไฟขบวนต่างๆนิดหน่อย ก็สำหรับ อี พี นี้นะ กินข้าวหลังหัวลำโพงอร่อยมาก หรือกูหิวก็ไม่รู้ อืม โอเคกินก่อนกินข้าวก่อน สวัสดีครับ หลังจากเรากินข้าวเสร็จมาแล้ว จะมาพามาดูขบวนรถ ที่ดีที่สุด ของณตอนนี้นะ ณตอนนี้เลยของการรถไฟไทยเป็นตู้นอน ชั้นหนึ่งหรือรถด่วนพิเศษปรับอากาศ มีทั้งทักษิณารัฐอะไรพวกนี้ครับ อีสานมะคา อะไรวะอันนี้เป็นรถด่วน กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ จะเป็นตู้ลักษณะนี้นะฮะ ตู้นี้มาจากจีนทั้งหมดเลย ผมเคยขึ้นแล้วกับน้องฟ้าไปใต้ไปสุราษฎร์ธานีนิ่มมาก เอ่อ คันนี้วิ่งได้นิ่มมากจริงดูดิ ชั้นหนึ่งจะอยู่ตู้สุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นชั้นสองสำหรับที่นั่ง นี่นะฮะ ยาวเลย เป็นรถไฟที่ผมอยากขึ้นอีกครั้งหนึ่งถ้าไปเที่ยวไหนมีโอกาสก็จะขึ้น ตอนนี้ขบวนรถที่หัวลำโพงเนี่ย ไม่ค่อยคึกคักน้อยลงเนื่องจากเขาอาจจะย้ายไปบางซื่อบ้างแล้วนะฮะ จะมีรถรถรถชานเมือง เฉยๆปกตินี่จะแน่นทุกชานชาลาเลย คนนี่จะเยอะมาก ส่วนก็เป็นตู้ธรรมดานะครับผม ที่ผมนั่งมาเมื่อเช้าก็แบบนี้นะฮะ ตู้ธรรมดา นะครับ ดูด้านบนเป็นไง ฮะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูแป๊บนึงนะ ได้เปล่า เนี่ยครับ เห็นไหม ด้านในเป็นลักษณะนี้ สุดยอดมาก อันนี้เป็นขบวนรถเชียงใหม่ น่าจะออกเย็นๆแหละ ขบวนจะหกโมงเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ นี่ฮะ สวยงามเหลือเกิน โอเค ผมก็จะชอบรีวิวรถไฟ มีอะไรก็จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆเนี่ยขบวนเนี้ยอยากนั่งอีก <laughs> ก็ค่าตั๋วอยู่ราวประมาณพันนึงอ่ะพันกว่าบาท ถ้าเป็นชั้นหนึ่งนะ ถ้าเป็นเหมาห้องก็เกือบสองพันด้วยไงจำไม่ได้นะ สบายมากนิ่มมาก โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าก็ จะรวบรวมคลิปไปไหนมาไหนก็จะเก็บไว้ให้เพื่อนๆดูอีก เป็นความทรงจำนะครับผม โอเคครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ